มาพี่โจวันนี้เราเป็นอยู่ความสูงเท่าไหร่ครับกี่ feet
ไม่รู้แต่เสียวมาก
โอ๊ย
นี่ดูดูหน้าจอดูหน้าจอของไอ้นี่ดิของ มันมีบอกอยู่นะถ้าจำไม่ผิด
หน้าจอมอนิเตอร์ลองดู
ใน cockpit มันมีอยู่ตัว
ประประเด็นคือโจดี้ <laughs> จะโชว์กล้วยไปถึงไหนเนี่ยโชว์กล้วยแล้วสั่น
ไม่บอก
โจดี้
ไม่บอกว่ะโอเค วันนี้เราจะมาทำอีเวนต์ช่วงคริสต์มาสกันนะครับ ก็คือเราจะโดดจากความสูงประมาณนี้แหละเนี่ยความสูงนี่แหละลงไปข้างล่างแล้วปาหิมะกันนะฮะ ใครเหลือเป็นคนสุดท้ายคนนั้นชนะแค่นั้นแหละครับ
โอเค
ได้ครับผมจัดไป
พร้อมนะฮะ สาม สอง หนึ่ง
โดดก่อนได้เปรียบ
ไปเลยเอาเอาไปโอ้โห ไปแล้ว
ไปไหนวะเนี่ย
ตายแล้วแต่ละคน
โอ้โหแต่ละคนโคตรไกล
โอ้โห พับจี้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  เนี่ยเห็นเห็นพื้นเห็นพื้นข้างล่างไหมที่เป็นเป็นเส้นๆอย่างเออบริเวณนี้แหละให้อยู่แถวนี้ไม่ต้องไปไหนไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นวะเกิดขึ้นวะ
มันมองไม่เห็นเลยอ่ะ
ล้มขาดล้มขาด
เฮ้ยโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนทุกคนโรงเรียนโรงเรียน
เรียนโรงเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปพอพอจริงพอจริง
เฮ้ยพี่ล้มขาด
โอ้ยเฉียดโดนเกือบโดน
โอ้โหกลางเลยเว้ย
เดี๋ยวเป็นห่วงพี่ก่อนพี่ล่มขาดเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว
ฮาเลลูยา จะถึงพื้นถึงพื้นแล้ว
ลงแล้วลงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ตาย
มาครับทุกคนอ้าวพี่โจตายไม่นับนะ
จบเลยจบเลย
ตายก่อน
อ้าวตายของ
ก็ได้
หากันเพียบเลย
ถ้าตายเพราะถ้าตายเพราะตกลงมาไม่ไม่นับไม่นับไม่เป็นไร
โอเค ลงขาดเฉยคืออะไร
ขาดนี่โคตรงง
ก็ไม่เห็นหาได้เลย
มาหาแล้วดีอยู่ดีโผล่มา
แล้วมันไม่มี
บอกกล้องซีเลน
ว่าเต็ม
มันเปิด
เฮ้ยไวแคท
ได้ได้
กูเจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้วไปไหน
เอาเสื้อ
เด็ดเด็ดแมน
เฮ้ยมีคนวิ่งหนีอ่ะ
เอาเฮ้ยเด็ดแมนล้มล้มแล้วเออ
เอ้ย
เด็ดแมนล้มแล้วหนึ่งตัวโอเค
หนึ่งคิว
เก็บแป๊บ
ไปไหนโบไปไหน
แล้ววิ่ง
ไปไหน
วิ่ง วิ่ง
เฮ้ย
วิ่ง
บุลิตบุลิตยาบุลิตยา
ต้องวิ่ง ไม่ต้องมาเนี่ยใกล้
Come back here you bitch
ปากไกลๆนี่มันแบบยอดมาก
อ้าวสเต็ปสเต็ปเหมือนกัน
คุกกี้
อ๋อ
คุกกี้คุกกี้ I am a cookie
อ่อนเปรี้ยเสียแขนไปสักที
โอ้โหโคตรใกล้โคตรใกล้
แมนแมนตอนอยู่ใกล้ๆเนี่ยอยู่ไกลๆไม่เคยปาโดนเลย
อ้าวเฮ้ยหมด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 
เฮ้ย
หมดหมดหมด
เขาต่อยวะ
ห้ามต่อยนะห้ามต่อยใช้ใช้ใช้แต่นี่นะใช้แต่นี่นะทุกคน
วะ เอ้ยอ่ะ โอ้โหโอ้โหหาที่หลบหาที่กำบังหาที่กำบังหาที่กำบัง
ปลามันปลามันปลามันเดี๋ยวค่อยหาเพลงเดี๋ยวหาเพลงมาใส่ทีหลังแล้วกัน
ไม่โดนเลย reloading
แต่ว่า
เราเพลงคริสต์มาส
ไอ้เก็บก่อนเก็บก่อน
เพลงคริสต์มาสใส่อ่ะ
นี่นี่นี่
เอาแบบคริสต์มาสชาวล็อก
ตึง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 
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
เดี๋ยว
เดี๋ยววะ
อีกคนนี้อีกนานเดี๋ยวกัน
เฮ้ย
ไป
โบโบ
โอ้โหเขาเก็บ
โบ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 ว่าว่าเออนั่นแหละว่าทำไงดีกว่า
เฮ้ย
ว่าว่าไปหายนั่นดีกว่าแม่งนั่งยืนมองเราหลายรอบแล้ว
วิ่งก่อน
วิ่งตามสิครับรออะไร
มาแล้วเอ้ยโอ้ยเขาจะต่อย
นี่นี่นี่โอ้ยหมดหมดหมด reload
โอ้ป้าเปลี่ยนหนีดิเออ
อุ้ยตูด
นี่ ตูดโอ้ยสามนัดโอ้ยนัดเดียวโอ้ยดูตัวเรา
ขอตั้งหลักก่อนขอตั้งหลักก่อนอ้าวหมดแล้ว
เก็บก่อนเก็บก่อน
reload ดิ
เอ้ยเขาเก็บอ่ะ
reload
เฮ้ยไม่ให้กู reload
เฮ้ยเฮ้ยไปลบกลุ่มกันดีกว่า
อุ้ย
ถ้าขัดจังหวัด
reload ดิ
เสียงที่ออกแล้ว
โอ้
เฮ้ย
เป็นอีสเตอร์
เฮ้ยไอ้ต่อย
ทุกคนหายไปไหนหมดกูเหงามากเลย
เดี๋ยว
อยู่กันเต็มเลยตรงนี้
ป่าอะไรพี่
อย่าอย่า
อย่าเลยมันหลบอยู่อ้าวใครยิง flare ด้วยโอเคสร้างบรรยากาศ
กูเหงาเขาบอกแถวไหนวะ
พี่โจ
ไม่ไหลมันจะตายเว้ยเฮ้ย
เอ้ยโดนว่ะโดนว่ะโดนว่ะ
พี่โจพี่โจ
ว่าว่าว่า
อยู่ที่พับจีแบบเปลี่ยนอาวุธทุกอย่างเป็นหิมะพี่โจ
ไปผับจีอ่ะ
ผับจีอยู่ไหนวะเนี่ย
เปลี่ยนทุกอย่างเป็นหิมะ
เด้ เอาเอาหลบกิ้งกิ้งกิ้งกันไปกิ้งกันไป
เข้าเข้า
ที่เข้าเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเหมือนกูโดนลม
รู้ตัวรู้ตัว
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยเขาวิ่งจุกอ่ะวิ่งจุกอ่ะ
จุกดิอยู่ทำไมล่ะ
คนทนลมอ่ะเดี๋ยวกัน
โอ้ยเกือบโดนอ้าว
ไว้แคทไว้แคท
ตายเรียบร้อยเหลือใครสามคนแล้วเหลือสามคนป่ะเหลือสี่คนป่ะ
เก็บตังค์ให้โอเค
โง่พี่โจ
เอาไปสร้าง
ไปเราด้วยเลือดก็ยิ่งไม่ค่อยมีหนมก็ไม่มีเติม
โอ้โหโคตรมันเลยกันเอามือเลยติดไฟใส่ป่าใส่
อ้าว
เรื่องมันเยอะวะ
อ้าว
เลสโซนไงเลสโซนเลสโซน
เหลือสามคนแล้วเหลือสามคนแล้วเหลือสามคนแล้ว
เฮ้ย
เหลือสามคนแล้วเหลือสามคนแล้วเหลือสามคนแล้ว
โอ้ยเอาระเบิดดิใครใช้ระเบิด
กระบอกปิดกระบอก
อ้าว
เหมือนกัน
อ้าวเหลือสองคนแล้วครับเหลือสามเหลือสองคนแล้วโพลาริสกับบีครับ
ใช้ระเบิด
เฮ้ย
เก็บทรัพย์สินเก็บทรัพย์สินเก็บทรัพย์สินอ่าโอเค
ตาย
เฮ้ยค้างใจเย็น
บุริกับบีบุริกับบี
เลโซนเลโซน
เลโซนเลโซน
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วโซนอย่าอย่าอย่า
ผมขอใช้เป็นลูก
โคตรปั่นเลย
เอา red zone จริงนะอ่ะจริงนะ
โคตรเฮ้ยโคตรเฮ้ยโคตรสวยอ่ะ
นี่ไง
โคตรปั่น
นี่ไงคนจริงไงคนจริงสองสิบเจ็ดไง
เดี๋ยวหยุดก่อน
อย่าได้ red zone
เลโซเลโซนไอ้โซนโดน
เฮ้ยโดนไฟ
บุริบุริสวยฮะโดนไฟครับโดนไฟ
โอ้ยระเบิดไฟ
ระเบิดตรง
ไอคนที่ตายแล้วคือมันนี่มันนี่นึกถืออาวุธที่กูถืออยู่ หรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องอ่ะเออนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่ายิงโดนนะห้ามโดนนะห้ามยิงโดนนะคือยิงแบบยิง
ยิงห่างๆอ่ะยิงห่างๆให้ติดไว้พอใส่ไว้
ปวดไว้
โอ้ย เอ้า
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 ตายเอง
ช้อน
เอ้าแล้วเอ้าเขาตายหมดแล้วอ่ะ
อ้าวบุริบุริฆ่าตัวตาย
อ้าว
เหลืออะไรเนี่ย
เหลือบีครับเหลือบีบีเป็น the winner อัวตาย